ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel EGA Zone Official นะครับผมวันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์งาน Commart New Normal นะครับผมที่จะจัดขึ้นที่ Bitec bangna Hall E เก้าสิบแปด กับ Hall E เก้าสิบเก้า EGA Zone ก็ได้ไปเปิดบูธวางขายสินค้าของเรามากมายเลยที่ ไอ ที City นะครับผมก็ไปเจอผมได้แล้วก็เจอทีมงานคนอื่นๆได้นะครับผมภายในงานสินค้า EGA ของเราก็จะลดราคานะฮะมีของแถมด้วยนะครับผมทุกบิลที่เป็นสินค้าของ EGA นะครับผมไม่ว่าจะซื้อเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์อะไรก็ตามนะครับเราจะให้สายคล้องคอทุกบิลเลย แต่ถ้าซื้อสินค้าของเรานะครับผม EGA นะฮะไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังรวมๆกันแล้วเนี่ยได้ราคาถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะแถมหมวกใบนี้ไปด้วยเลยนะครับผมนี่แถม สอง อย่างเลยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณซื้อครบ สองพัน บาทก็จะได้ทั้ง สาม อย่างเลยก็คือสายคล้องคอ หมวก แล้วก็เสื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ ได้สินค้าที่ราคาถูกกว่าข้างนอกแล้ว ยังได้ของแถมด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าไปซื้อตามหน้าร้านหรือว่าซื้อข้างนอกอะไรอย่างนี้ เราจะไม่ได้แถมของพวกนี้ด้วยนะครับผมนี่สำหรับเมาส์เราขนไปทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับผมรุ่นแรกก็คือเมาส์ EGA Type เอ็ม หนึ่ง นะครับผมรุ่นต่อไปก็คือ EGA Type เอ็ม สอง EGA Type เอ็ม สาม และก็รุ่น EGA Type เอ็ม หก นั่นเองนะครับผมสำหรับเมาส์เราเอาไปทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับผมราคาก็ไปดูได้ในงานได้เลยนะครับส่วนหูฟังเราขนไปทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะครับผมรุ่นแรกก็จะเป็น EGA Type เอช สอง Pro นะครับผม EGA Type เอช สี่ EGA Type เอช หก EGA Type เอช เจ็ด EGA Type เอช แปด นั่นเองนะครับผมทั้งหมด ห้า รุ่นเลยนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดเราขนไปทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับผมเป็นคีย์บอร์ด Mechanical Gaming นะครับผมไม่ว่าจะเป็น EGA Type เค หนึ่ง EGA Type เค สอง EGA Type เค สาม นั่นเองนะครับ ส่วนสินค้าอื่นๆของเราก็มีเหมือนกันนะครับผมอย่างหูฟัง in-ear เราก็เอาไปนะครับผมก็คือ EGA Type อี หนึ่ง นั่นเองนะครับผมแล้วก็ EGA Type อี สอง นะครับในราคาพิเศษภายในงานเท่านั้นนะครับลำโพงก็เอาไปนะครับผมลำโพงก็จะเป็น EGA Type เอส หนึ่ง นั่นเองตัวนี้เสียงดีมากเลย แผ่นรองเมาส์ของเราก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์ EGA Type เอ็ม พี สอง นั่นเองนะครับผมสินค้าทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นราคาพิเศษทั้งหมดเลยเฉพาะในงานนี้เท่านั้น แล้วก็จะแถมพวกสายคล้องคอหมวกและก็เสื้อด้วยนะครับ ใครที่ว่างๆนะฮะกำลังมองหา gaming gear ดีๆนะครับราคาถูกๆนะครับลองไปที่บูธ ไอ ที City แล้วก็ตรงมาที่ EGA ได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันที่งาน Commart New Normal ที่ Bitec Bangna Hall E เก้าสิบแปด กับ Hall E เก้าสิบเก้า นะครับ บ๊ายบาย